ในตอนนี้ ก็จะขอปรารภ ในตอนที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสกิทาคามี <coughs> ความจริงการปฏิบัติในอันดับพระโสดาบัน ถ้าจะเปรียบเทียบกับจริยาของบุคคลผู้เดินป่า ก็จะเปรียบได้กับเหมือนว่าคนที่กำลังเข้าป่าไป และหนามเต็มเลยหนทางเต็มด้วยความรกด้วยขวากและหนาม ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ แต่ถ้าเดินผิดทางก็ติดหนามตาย ต้องเดินให้ถูกทาง ถึงแม้ว่าจะมีความลำบากอยู่บ้างก็รู้สึกว่าจะไม่มากนัก ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท รับฟังมาแล้วจะไปพิจารณาถึงจริยาของพระโสดาบัน ก็จะเห็นว่ามีอะไรไม่แตกต่างกับคนที่ชั้นดีเลย ว่าพระโสดาบันนี้ถ้าเราจะพูดกันไปก็เป็นชาวบ้านชั้นดีนั่นเอง คนที่จะมีความดีก็คือเป็นคนที่ ยอมรับนับถือ ความประสงค์ซึ่งกันและกันและยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกัน พระโสดาบันนั้นย่อมยอมรับนับถือสิทธิของบุคคลอื่นเสมอด้วยสิทธิของตน คือไม่คิดจะฆ่าสัตว์จะทำลายชีวิตคนและสัตว์ ไม่คิดจะลักทรัพย์ไม่คิดจะ ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่คิดจะพูดมุสาวาทไม่คิดจะดื่มสุราเมรัย และมีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เป็นคนมีเหตุมีผลใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และมีอารมณ์ยึดเหนี่ยวอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายเป็นสำคัญ ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่เป็นคนเราก็ตั้งใจเป็นคนดี ถ้าเราจะตายเป็นผีเราก็เป็นผีดีเป็นผีที่ไม่ต้องไปเสวยทุกขเวทนา ในนรกหรือความเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ถ้าพิจารณากันจริงๆก็จะทราบชัดว่าพระโสดาบันคือชาวบ้านชั้นดีมีการปฏิบัติ เหมือนกับบุคคลผู้เดินเข้าไปในป่าชัด เพราะว่าจะมีความลำบากอยู่บ้างก็เพียงว่าหาทางยาก จะไปเดินไปในระหว่างทางก็มีขวากมีหนามอยู่บ้างมีต้นไม้ระเกะระกะ หนทางไม่เรียบนักต้องแหวกน้ำแหวกพุ่มไม้เดินไประหว่างทางที่ไม่เรียบ ก้อนนี้ก็มีอุปมาเหมือนกับว่าคนเราที่มีจิตประกอบไปด้วยความเลว จิตข้อชอบจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์ให้มีความทุกข์ จิตชอบลักชอบขโมยของของบุคคลอื่น จิตชอบทำกาเมสุมิจฉาจาร จิตชอบจะสั่งวาจาให้พูดมุสาวาท จิตชอบดื่มสุราเมรัย อาการทั้งห้าประการนี้เป็นขวากหนามของพระโสดาบัน แต่ความจริงขวากสากขวากหนามนี้ก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนัก ทำได้ไม่ยากฉะนั้นท่านที่ปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระโสดาบันจึงมีความรู้สึกว่าไม่ยากนัก ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าถ้าเรามีความเป็นคนเต็มตัวที่อย่างเดียว หรือว่ามีความเป็นมนุษย์เต็มตัวที่อย่างเดียวก็เป็นพระโสดาบันได้ เว้นไว้แต่ว่าบุคคลที่มีความเป็นคนหรือเป็นมนุษย์น้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปเท่านั้นจึงจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่า ทรัพย์สินของตนตนรัก ชีวิตของตนตนรัก คนรักของตนตนรักวาจาที่ไม่เป็นสัตย์จริงตนไม่ชอบ ความเป็นคนบ้ามึนเมาสุราเมรัยเราไม่ชอบแต่ถ้าว่าชอบทำสี่ข้อชอบทำแก่คนอื่นข้อที่ห้าชอบทำแก่ตัวเอง อย่างนี้คือเรียกคนไม่เต็มคนหรือว่าคนเกินคนไม่ใช่คนพอดีสำหรับคน ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าใคร พูดตามความเป็นจริง เป็นนั้นว่าเรื่องนี้ก็ขอผ่านไป จะขอก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามี ในตอนนี้สำหรับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเห็นว่าอาตมาไม่เคยอธิบายการทรงจิตเป็นฌาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าการปฏิบัติในด้านสุขวิปัสสโก ท่านใช้อารมณ์คิดท่านใช้อารมณ์พิจารณาใช้ปัญญามากกว่าสมาธิ คำว่ามากกว่าก็หมายความว่าการฝึกฝนสมาธิเข้าแนบสนิทจิตแน่นไม่ต้องมีสำหรับพระสกิทาคามสำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาขอโทษ ปฏิบัติเพื่อในด้านสุขาวิปัสสโก ที่ได้กล่าวว่าท่านสุขวิปัสสโกเจริญวิปัสสนาญาณล้วน แต่ความจริงไม่ล้วน มีสมถะเกิดกลัวอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ในด้านของสมถะก็จะเห็นว่าอารมณ์ใดที่คุมใจให้พิจารณาอยู่ในขอบเขต เช่นเราพิจารณามรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ จิตก็อยู่ที่มรณานุสติกรรมฐาน พิจารณาถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์คุณของศีล จิตก็อยู่ในขอบเขตนั้นอาการที่ทำให้จิตอยู่ในขอบเขตนั้นท่านเรียกว่าสมถภาวนา คืออารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านออกนอกเหนือในอารมณ์ที่เราต้องการ และปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่พิจารณาแล้วว่าการรักษาศีลเป็นของดี การเคารพในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นของดี การทำจิตของตนให้เข้าถึงพระนิพพานเป็นของดี ตัวนี้เป็นปัญญา และก็ปัญญาตัวนี้ก็มีกำลังกล้าสามารถจะข่มอารมณ์ที่เป็นความชั่วไม่ให้ปรากฏขึ้นมากับจิตได้ นี่เป็นอนุว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อสุขวิปัสสโก ท่านไม่มีอะไรมากนัก ทำกันแบบสบายๆในเมื่ออารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีการทรงตัว ที่เรียกว่ามีมรณานุสติกรรมฐานมีอารมณ์เป็นฌาน ความจริง สุขวิปัสสโกเบื้องต้นนี้ถ้าจิตเข้าไม่ถึงปฐมฌานก็ไม่สามารถจะตัดกิเลสได้ นี่คำว่าปฐมฌานก็ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งจนกระทั่งยุงกัดไม่รู้ตัว เป็นแต่เพียงว่าอารมณ์ที่ทรงตัวอยู่นั้นเราคิดอะไรอยู่อย่างไหน อารมณ์ทรงอยู่อย่างนั้นไม่รำคาญในเสียงที่บุคคลพูดและเสียงร้องเพลง อย่างนี้เป็นอารมณ์แห่งปฐมฌาน ไม่ใช่อารมณ์นั่งนิ่งจนกระทั่งพูดอะไรไม่ได้หรือไม่พูดอะไรเลย นี่เป็นอันว่าเข้าใจกัน ว่าพระโสดาบันมีอารมณ์สมาธิอย่างน้อยก็ปฐมฌาน ถ้าจิตเข้าไม่ถึงปฐมฌานก็ไม่มีทางที่จะเป็นพระโสดาบันได้ ตอนนี้ขอผ่านไป มาก้าวเข้าสู่ความเป็นพระสกิทาคามี เมื่อผ่านพระโสดาบันมาแล้วอารมณ์ยากก็ไม่มีแล้ว อารมณ์ของพระโสดาบันเต็มไปด้วยกุศล อารมณ์ที่เป็นอกุศลอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ไหลมาทางกายวาจา เพราะว่าพระโสดาบันยังมีความรักยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลง แต่ว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันดิ้นอยู่แค่ในใจ มันไม่ไหลออกมาทางกายไม่ไหลออกมาทางวาจา ถ้าจะไหลออกมาบ้างก็แต่เพียงเล็กน้อยไม่สามารถจะทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน เป็นอันว่าพระโสดาบันเป็นคนดีแน่ เมื่อทรงความดีเบื้องต้นอย่างนี้แล้วการก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีตามลำดับชั้นจึงเป็นของไม่ยาก ตอนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะก้าวเข้าสู่ความเป็นพระสกิทาคามี เราต้องทราบไว้ด้วยว่าพระสกิทาคามีกับพระโสดาบันตัดสังโยชน์ได้3ประการเหมือนกัน คือ1สกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายอยู่เสมอ อาตมาจะไม่พูดว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตอนนี้เพราะว่าท่านพวกนี้ยังมีอารมณ์อย่างนี้อ่อนอยู่ พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นผู้มีอธิศีล คือยังมีจิตมั่นคงอยู่ในศีลเป็นปกติ เรียกว่ามีสมาธิอย่างเล็กน้อย ฉะนั้นพระสกิทาคามี จะมีอาการดีกว่าพระโสดาบันก็นิดหน่อยเท่านั้น ตอนที่บรรเทาความรักในเพศ หรือว่าบรรเทาความโลภ บรรเทาความโกรธบรรเทาความหลง ขอให้โปรดทราบว่าขั้นบรรเทาเท่านั้นไม่ใช่หมดไป ไม่ใช่สังหารให้หมดไป ฉะนั้นการที่จะบรรเทาความโลภก็ดี บรรเทาความโกรธก็ดี บรรเทาความหลงก็ดี หรือว่าบรรเทาความรักก็ดี ก็จะต้องทำกำลังใจให้สูงกว่าพระโสดาบัน ถ้าจะมานั่งพิจารณาคิดว่าเราจะพึงตาย ถ้าเราจะตายเราก็ตายด้วยดีเป็นผีดีอยู่เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ดีโดยศีลบริสุทธิ์ มีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีอารมณ์เกาะพระนิพพานเท่านี้ไม่พอยังเป็นพระสกิทาคามีไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ความรักในเพศยังสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าระงับกาเมสุมิจฉาจารได้ ความต้องการในความร่ำรวยยังสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าระงับการอทินนาทานเสียได้ ความโกรธยังสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ระงับการประหัตประหารเสียได้ ความหลงในความรักสวยรักงามทรัพย์สินสมบัติยังมีสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ถ้าว่าไม่เมาเกินไปมีความพอใจในการให้ทาน นี่เป็นเรื่องของพระโสดาบัน พอถึงพระสกิทาคามีความรักในเพศบรรเทาลง ความโลภอยากร่ำรวยบรรเทาลง ความโกรธบรรเทาลง ความหลงบรรเทาลง ในการที่จะทำให้สี่อย่างนี้มันเทาลง ก็ต้องใช้กำลังจิตให้มันสูงกว่าเดิม ถ้าจะมีอุปมากับว่าการเป็นพระโสดาบันเหมือนกับคนเดินบุกเข้าไปในป่า พอจะเป็นพระสกิทาคามีนี่เราต้องเริ่มสู้กับช้าง สำหรับช้างพระสกิทาคามีฆ่าช้างไม่ตาย แต่ถ้าว่าพยายามหาทางทำลายกำลังของช้างให้ต่ำลงหรือให้หย่อนลง จะเปรียบก็เป็นการสู้กับช้างหรือว่าจะเปรียบเหมือนเป็นการสู้กับเสือหรือสัตว์ร้ายก็ได้ อะไรก็ได้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าว่ายังไม่มีกำลังทำสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ตายเป็นแต่เพียงว่าให้กำลังตกไปเท่านั้น การสู้กับช้างสี่ตัว นั่นคือช้างได้แก่ความรักในเพศ ช้างได้แก่ความอยากจะร่ำรวย ช้างได้แก่ความโกรธความพยาบาท ช้างได้แก่ความหลง ตอนนี้ต้องออกแรงกันนิด ว่าตอนพระโสดาบันเราเดินบุกป่าเดินคลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปตามธรรมดา ไม่ได้ออกแรงมากนัก มาตอนที่เราจะบรรเทากำลังของช้างเข้าตีกับช้างต้องใช้แรงมากหน่อย ขอท่านผู้รับฟัง พิจารณาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่าท่านจะเดินเข้าไปในป่าที่รกชัด มีกิ่งไม้มีหนามเละระเกะกะทางกับการต่อสู้กับช้างเราต้องใช้กำลังเวลา กำลังเท่าไหร่ต่างกันเท่าไหร่ ฟังแล้วก็หลับตานึกถึงสภาวะความเป็นจริง นี่เจ้าช้างตัวนี้เราจะกล่าวว่าเป็นสี่เชือกหรือว่าช้างเป็นสี่ขาก็ได้ เอาช้างสี่ขาก็แล้วกัน เราไม่สามารถจะทำลายขาช้างแต่ละขาให้ขาดลงไปได้ แต่ถ้าว่าเราจะต้องตีขาช้างทั้งสี่ขาให้เพลีย ขาที่หนึ่งก็ได้แก่ราคะความกำหนัดยินดีในเพศ คือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยมีการสัมผัสระหว่างเพศ พระโสดาบันยังพอใจเต็มที่ แต่ถ้าว่าไม่เป็นชู้กับใครเท่านั้น ดูตัวอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปี แต่ในสุดเธอแต่งงานก็มีลูกสาวถึง20 คน เมียพรันที่กุกุตมิตรเป็นลูกของมหาเศรษฐี ก็เป็นลูกของมหาเศรษฐีเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปีเหมือนกัน เห็นคู่ครองมีความต้องใจหนีพ่อหนีแม่ไปอยู่กับสามี แล้วก็มีลูกอยู่ถึง7 คน นี่เป็นอันว่าพระโสดาบันก็มีกำลังความต้องการเท่ากับคนธรรมดา แต่ถ้าว่าไม่ละเมิดในศีล ตอนนี้จะเป็นพระสกิทาคามี แล้วก็ต้องจ้องว่าไอ้ขาช้างสี่ขานี่เราจะตีขาไหนก่อน การจะตีขาช้างให้เพลียก็สุดแล้วแต่กำลังของบรรดาท่านพุทธบริษัท มันหนักในภาวะอะไรหนักในความรักแล้วก็ตีความรักก่อน หนักอยู่ในความโลภแล้วก็ตีตัวโลภก่อน หนักในความโกรธแล้วก็ตีโกรธก่อน ถ้าหนักในความหลงแล้วก็ตีหลงก่อน นี่สมมติว่าเราหนักอยู่ในความรักเอาตามแบบฉบับ การหนักอยู่ในความรักสวยรักงาม ระหว่างเพศ พูดกันง่ายๆจะสวยรูปสวยหรือเสียงเพราะอะไรก็ช่างเถอะ เป็นอันเห็นว่าสาวสวยฉันรัก หนุ่ม smart ฉันชอบ ยังมีความต้องการระหว่างเพศ แล้วก็มานั่งนึกว่าไอ้เรื่องความรักนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตภยัง จึงแปลเป็นใจความว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรัก เมื่อมานั่งนึกดูว่าไอ้สิ่งที่เรารัก เรารักทั้งหมดรักสวยรักงามต้องการความสวยสดงดงาม หญิงชายจะแต่งงานกันก็ต้องเลือกแล้วเลือกอีกคนนี้ลักษณะไม่ดีคนนั้นท่าทางไม่ดีคนนี้เสียงไม่เพราะ คนนี้ความสง่าผ่าเผยไม่มีไม่ดี คนนี้มันญาติไม่สวย เลือกกันเสียเกือบตาย แต่ว่าในที่สุดเมื่อแต่งงานกันแล้วไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันทรงอยู่หรือเปล่า สิ่งที่ตึงเต่งเปล่งเบ่งบานมีความสวยสดงดงามเปล่งปลั่งไม่ช้ามันก็สลายตัวไป ความงามของรูปกายคล้ายๆกับผีหลอก เวลาที่จะแต่งงานกันแสนหาจะลักษณะสวยแสนสวย แต่แต่งงานกันไม่ได้กี่วันสภาวะอย่างนั้นมันก็สลายตัว ชอกช้ำไปหมด หย่อนยานไปหมด บางท่านความเปล่งปลั่งหายไป มีสภาพคล้ายกับผีตายซาก แล้วเราจะมานั่งรักเราจะมานั่งหลงเพื่อประโยชน์อะไร ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงแนะนำว่าถ้าหากว่าเราจะทำลายอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศ ด้วยความรักในวัตถุ ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริง อันดับแรกก็มองดูก่อนถ้าเป็นคนหรือสัตว์ที่เรารัก แล้วก็นั่งหาความจริงว่าความจริงแท้นี่เนื้อที่แท้จริงๆของเธอผู้นี้ หรือท่านผู้นั้นมีการทรงตัวหรือเปล่า แก่เป็นไหม เศร้าสองเศร้าหมองเป็นไหม เหี่ยวแห้งเป็นไหม เมื่อถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณากันจริงๆก็จะเห็นว่าบุคคลคนนั้นนั่นแหละ ในขณะที่เรายังสวยเห็นว่าสวยอยู่ความจริงก็สวยไม่ปกติ เวลาอยู่บ้านที่ปล่อยการไม่แต่งตัวสวยน้อยไปหน่อย เวลาจะออกจากบ้านก็สวยมากไปนิดเสริมนั่นเสริมนี่เสริมโน่น เสริมถ้าจนเห็นว่าสวยดีไม่ดีก็กลายเป็นเห็นตาเหมือนตาผี ตาดีๆเอาอะไรไปทาถึงเหมือนกับตาผีหลอก มองแล้วอยากจะอาเจียนตาย นี่เนื้อแท้จริงๆความสวยความงามของร่างกายไม่ได้มีประโยชน์ ไม่มีอะไรสวยจริง เจ้าของร่างที่เราเห็นว่าสวยถ้าเธอหรือท่านผู้นั้น ไม่ขัดสีฉวีวรรณไม่อาบน้ำไม่อาบท่าไม่แต่งกาย ไม่ชำระร่างกายให้ดี ภายในระยะไม่นานท่านผู้นั้น ไม่กี่วัน 7-8 วัน ตัวของท่านเองท่านก็ยังรังเกียจ เพราะมันสกปรก นี่มองเข้าไปทีว่าภายในร่างกายของท่านนี้มีอะไรบ้าง สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือหนึ่งอุจจาระของท่าน ปัสสาวะของท่าน น้ำลายของท่าน น้ำมูกของท่านเหงื่อใครของท่านที่เราเห็นได้ง่าย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเข้าใจว่าเป็นของสะอาดหรือว่าของสกปรก เป็นของดีหรือว่าของเลว นี่ท่านยังหนุ่มยังสาวอยู่ยังมีสิ่งที่เราไม่ปรารถนาอยู่ตั้งเยอะ ข้างในที่เรามองไม่เห็น ก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก โดยเฉพาะเลือดเป็นสิ่งที่เราต้องการว่าเป็นสิ่งบำรุงร่างกายให้งดงาม แต่ถ้าว่าเลือดที่หลั่งไหลออกมาจริงๆเราก็รังเกียจว่าเลือดสกปรก นี่สภาวะความจริงเป็นอย่างนี้ นี่ตอนหนุ่มตอนสาว พออยู่ด้วยกันไม่นานนักวันเวลาล่วงไป ความทรุดโทรมของร่างกายก็ปรากฏ มันปรากฏยังไงมันก็เริ่มแก่ความเศร้าหมองก็ตกไป จะเห็นคู่ครองหลายราย ที่ก็มีความเห็นว่าเวลาจะไปเที่ยวนอกบ้านไม่อยากจะภรรยาหรือไม่อยากจะเดินคู่กับสามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะก่อนหน้าที่จะแต่งงานกันเห็นว่าสวยแสนสวย แต่ว่าแต่งงานกันแล้วไม่นานนักกลับเห็นว่าร่างกายของคู่ครองทรุดโทรมลงไป นี่ตัวนี้มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ แล้วก็น่าจะมาปลงใจว่าโอ๋หนอร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นๆก็ดี ที่เรามานั่งหลงไหลใฝ่ฝันอยู่แบบนี้แต่ความจริงมันหาอะไรดีไม่ได้ นอกจากจะไม่ดีแล้วสภาวะความจริงของมันก็มีสภาพหนึ่งไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัว เมื่อเราคบหาสมาคมมีการร่วมรักกันเข้ามันก็เพิ่มความทุกข์ ภาระเคยน้อยก็มากขึ้น ในที่สุดก็สลายตัวไปและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดเสียแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟัง จงใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งที่กล่าวมาแล้วโดยย่อนี้ให้วิจิตรพิสดารมากขึ้นไปกว่านี้ เพราะการแนะนำกันก็แนะนำกันแต่เพียงหัวข้อเท่านั้นเพื่อเป็นการทำลายราคะความรักในระหว่างเพศ และขอทุกท่านจงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดใจตาม ควรแก่การพิจารณาที่เราจะตัดราคะให้ไม่ให้วินาศไปตามกาลเวลาที่ให้ท่านเห็นสมควรสวัสดี